ก๋วยจั๊บมาใส่เต้าหู้ส่วน I love you ใส่ใจทุกวันฮันแน่เออสดชื่น
ฮันแน่ อามันเคี้ยวครับ
วันนี้คุณมีสี่ร้อยบาทก็สามารถสร้างอาชีพได้กับสูตร
ก๋วยจั๊บโบราณน้ำข้นหม้อใหญ่ครับ
กำไรเท่าตัว
โอ้โห
สูตรพร้อมคำนวณต้นทุน
อ่า
เราจะมาดูว่าหม้อเบอร์เริ่มเบอร์เทิมแบบนี้สามารถตักได้
กี่ถ้วย
และจะได้กำไร
กี่บาท
เราทำกันแบบเครื่องแน่นๆ
อ่า
แต่กำไรเพียบ
ไข่นกกระทาครับคอไก่ เลือดหมู เต้าหู้ หนังหมูแล้วก็ไส้ใหญ่หมูครับ
นี
อ่าเต็ม่เต็มเครื่องกันเลยนะครับ
แต่เราไม่ได้ทำขายแต่เราจะทำไปแจกฟรีไปดูวิธีการทำเลยครับ
แจกฟรี กระเทียม
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมยี่สิบบาท
อ่ะ
ฟรึม
ตำกระเทียมครับ ตักแบ่งออกมานะครับให้เหลือหนึ่งส่วนสามนะครับรากผักชี
หนึ่งกรัมห้าบาทฟึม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 
อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปใส่เข้าไปในครกเลยนี่ฟรุ่มเข้าไปพริกไทย
นี่เหรอเอาไปใจ ยี่สิบสี่กรัมสิบบาท เครื่องพะโล้สองห่อ
สิบสองบาท
โอ้สวยสวยสวย
ใส่ไปเลยอย่างนี้ครับสองห่อ
ฟรุงฟริงฟรุงฟริงฟรุงฟริง
รุ่มลงไปเลยสองห่อครับ
โป๊ะโป๊ะครับ
กระเทียมพริกไทยต้องเอาไปตำ
ส่วนคำว่ารักต้องเอาให้คุณฮันแน่
ฮันแน่ เสร็จแล้วครับนี่โขลกละเอียดแล้วเครื่องของเรา
อ้าวโห หอมเลยนะ
หอมเลย
ฮ่าเทฟรึม
อืม หนังหมูแช่น้ำ
ครึ่งกิโลสี่สิบห้าบาท
อ่ะเอามาหั่นเป็นชิ้นกันครับ
หั่นครึ่งฟรึม
อืมนี่อ่ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นครับประมาณนี้
ฟรึม
อ่า
เราจะไม่หั่นให้มันเล็กเกินไป
พอดีคำครับ
อ่าอย่าให้เล็กเกินไปนะตรงนี้จะได้น่ากินครับ
อ่า อ่า ใช่แล้วครับ
ฟรึม โหเด้งๆนะ
เต้าหู้
หกแผ่นเจ็ดสิบสองบาท
นี่หั่นเป็นอย่างนี้เลยห้าแถว
หั่นห้าแถวนะ
เออหั่นห้าแถวเป็นนี้
ใครกินรักใครกินหลงต้องหั่นเต้าหู้ห้าแถว
เออ ห้าแถวเต้าหู้
นั่งหมู
ต่อไปก็เลือดหมูสิครับเลือดหมู
สองกิโลสามสิบบาท
นี่หั่นครึ่งแบบนี้ก่อนนะปึ๊บลงไปอย่างงี้ชับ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 หั่นให้เป็นเต่าครับอ่านี่โหสวยงามนะคอไก่ครับ
ฟึ ม สองกิโลห้าสิบบาท
ไข่นกกระทาครับ
เราไปซื้อมาแบบห้าสิบฟองแล้วแบบไปซื้อแบบที่เขาต้มไว้แล้วสี่สิบแปดบาท
อ่า ต้มแล้ว อ่าไส้หมู
ครึ่งกิโลสามสิบบาท
เส้นก๋วยจั๊บ
หนึ่งกิโลสามสิบบาท
ถั่วงอก
หนึ่งกิโลสิบสองบาท
อ่าทอดเต้าหู้ครับ
ไป
อ่าอ่าลงไปเลย
โอ้ สุดยอดเทคนิคการทอดครับเชฟอาร์ม
ครับวิธีการทอดคือเราใส่ลงไปเนี่ยเราไม่ต้องไปคนไปเคี่ยมันเลยครับทอดให้เหลืองทองกรอบนอกนุ่มในครับ
ตอนนี้นะครับโอ้โหมันเริ่มลอยสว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 ยแล้วนะครับนี่ หอม
วันนี้ว่าอะไรล่ะครับ
วันเสาร์
สุกแล้ว
อ้าวสุกแล้วมาดูครับนี
อ่ะโอ้โห
่
เหลืองทองสวยงามนะเราตักขึ้นมาเอาไปสะเด็ดน้ำมันกันครับนี
นี่
่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณนะคุณนะโอ้โห
นี่ฮะ โอ้เด้งๆเลยนะ
เด้งเด้งดึงดึงแล้วคือบ้อกว่า
โอ ปุ๊บปุ๊บนี่ใส่ไปเลย
โอ้โหน่ากินครับ
โอ้โห
แล้วมันหอมเลยเนาะจริงๆแค่นี้ผมพวกเราก็อยู่แล้วสูตรที่เราให้ไปนะครับสูตรที่เรานำไปสร้างอาชีพผมบอกให้บางทีอ่ะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเวลาเราทำอะไรอ่ะต้องทำเหมือนเราจะกินเอง
หอมเลย อืม ใช่ต้องต้องเน้นถึงคุณภาพความสะอาด
ทำให้มันสะอาดสะอาด
ความสด
อร่อยและสะอาดลูกค้าจะเพียบ
อ่า เพียบอ่าโอเค เจียวกระเทียมครับ อืม
ชา
ชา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 
ทำเอฟเฟกต์เพื่อนนี่ก็เสียงมีอยู่แล้วเอาไปครับ
เจียวกระเทียมครับโอ้โห
โอ้โหหอมหอม
เจียวกระเทียมจนเหลืองเลยนะครับ
สูตรนี้ไม่เน้น
น้ำมันครับตอนนี้เราเจียวจนเหลืองสวยงามได้แล้วเราขึ้นได้แล้วครับอ่ามาครับ ใส่ถ้วย อ่า เจียวเครื่องของเราต่อเลยนะครับอ่ามาใส่กระเทียมที่เราโขลกเครื่องทิ้งไว้นะครับเอามาลงมาเจียวครับ นี่ ว้าวกลิ่นหอมเลยครับ อืม ใส่ข้อไก่ลงไปฟรึ้มเลยนะ
ใส่ข้อไก่ลงไปฟรึม
เออ โอ
เราจะนำมาเขาเรียกว่าผัดก่อน
้ ผัดก่อนให้เข้าเครื่องใส่เลยนี่
โอ้โห
นี่
ตรงนี้แหละจะทำให้มันหอมดีนักแลใช่ไหมครับ
โหหอมแน่นอนรับรอง
หอมดีนักแล
หอมดีนักแล
ผัดไปให้เข้าเครื่องโอ้โหน่ากินมากแล้วหอมมากนะคุณ
อ่ะ โอ้แค่นี้ก็น่ากินแล้วหอมแล้ว
วิธีการผัดคือผัดให้มันสุกไปประมาณครึ่งหนึ่ง
อ่า อ่า
คือให้มันเข้าเครื่องเข้าเครื่อง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตุ๋นต่อเลย
หม้อเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเราจะนำไปต้มในน้ำ
สิบลิตรครับใส่ไก่ลงไปเลยครับนี่
ที่เราผัดไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โหใส่ไปเลย
เอาครับตัวอร่อยอยู่ตรงนี้เลย
อ่า
เราขูดไปเลยให้หมดเลยให้หมดเลย
พูดไปเลย ในนี้แหละอ่า
แล้วนี่ครับไปครับคุณ
ใส่เลยเต้าหู้นะครับที่เราทอดเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยใส่ลงไปเลย
ตรงนี้เราตุ๋นไปตั้งแต่ตอนน้ำยังไม่เดือดได้เลย
ได้เลยครับเราทิ้งไปเลยไม่ต้องไปสนใจแล้ว
แล้วทิ้งไปเลย
ตามด้วยหนังหมูนะครับ
แล้วตรงนี้นะครับเราเทฟึ่มฟึ่มฟึ่มไปเลย
อ่า เทปุ้มๆไปเลยนี่
ไม่ต้องรอน้ำเดือด
ไม่ต้องรอน้ำเดือด
แล้วแล้วตุ๋นไปครึ่งชั่วโมง
อ่า อ่าไส้นะครับไส้หมูนะใส่ลงไปเลย นี่ครับ โหเครื่องแน่นๆเลย
ต่อไปครับเป็นเลือดถ้าคุณไม่มีเลือดคุณหาคนแถวนี้ได้เลย
เลือด ใส่แน่นๆลงไปเลย อ่าใส่ลงแน่นลงไปเลย
โอ้โห แล้วมันน่ากินมากคุณ
ทำทั้งหม้อใหญ่เลย
ถึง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 
เกลือป่นครับ
สองถุงสี่บาท
ใส่ไปลงไปเลย
ฟึ่ม
นี่ใส่ลงไปเลยอย่างนี้ครับน้ำตาลทรายครับ
อันนี้เราใส่ครึ่งกิโล
อ่า
สิบสองบาท
เทลงไปเลย
โอ้โหเห็นไหมคุณเครื่องแน่นเปล่า
เครื่องแน่นแน่นอน
อ๋อ
โอ้โหนี่
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
เราต้องเติมซอสหวานลงในหม้อครับ
หนึ่งถ้วย
โอ้ยซอสหวานยั่วๆนะครับอันนี้จะได้ความหอมและสีสันของตัวน้ำก๋วยจั๊บของเราด้วยครับอันนี้เราไม่ต้องคอยคนไปยุ่งมันเลยนะ
ไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลย
ไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยปล่อยให้เขาน้ำเดือดพุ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 ด
อ่า ให้พื้นที่เขาเปรียบเสมือนความรักมันต้องมีพื้นที่ว่างตรงนี้
มันทำให้ความรักเราดีแล้วก็กลมกล่อม
เอ้า ไม่ต้องคนนะ
ไม่ต้องไปกวนไม่ต้องไปคน
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงไข่นกกระทาที่คุณใส่ใส่กี่ใบครับ
ห้าสิบใบครับ
แล้วใส่ใจล่ะ
ใส่ไปให้หมดเลยครับ
ฮันแน่ อ่ะตอนนี้นะครับระหว่างเราต้มไปทั้งหม้อเราทิ้งไว้เลย
อ่า
แล้วรอให้มันสุกทีเดียวแล้วเรามีน้ำเดือดๆปุ๊บเราทำไง
อ่า น้ำเดือดเรามาใส่ในถั่วงอกเลยครับราดไปเลยอย่างนี้เลย น้ำร้อนนะครับน้ำเดือดเดือด
อ่าเพิ่ม
อ่า
อันนี้คือเราทำให้ถั่วงอกสุกเฉยๆ
ใส่เลย อ่าเส้นก๋วยจั๊บครับลงในน้ำเดือดแล้วก็รีบคนนะครับ
เราคนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เส้นก๋วยจั๊บเนี่ยมันติดกัน
ไปเรื่อยเนี่ยมันจะม้วนไปแบบนี้เลยนี่
อ่ะสวยๆสวยๆ
เป็นเส้นก๋วยจั๊บสวยๆอย่างนี้เลยเพียบเลยครับแต่ที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวมันจะพองขึ้นมาอีกนะครับ
อ่ะครับมาแล้วครับตรงนี้คือเคล็ดลับเลยคือแป้งมันเราจะใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็ไม่ถึงประมาณห้าบาทบางทีใครบอกว่าไปต้มแล้วทำไมมันติดกันตรงนี้เลยดีนักแล
อ่า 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 ตอนนี้ ใช่
ใส่ลงไปแล้วเส้นมันจะไม่ติดกัน
อ่าห้ามพลาดเลยอันนี้เคล็ดลับในการทำเส้นเลยให้ละลายเข้ากับน้ำเลยนะครับอ่าใส่ตัวแป้งมันลงไปในหม้อต้มเส้นของเราเลยนะอ่านี่ใส่ลงไปเลยต้องรีบคนเลยนะ
อ่ะมาครับ อ่า อ่า
อ่ารีบคนเลย
แล้วตัวเนี้ยมันช่วยให้เซ็ตตัวด้วยแล้วเพราะน้ำมันก็ดูน่ากินขึ้นนะเห็นไหม
อ่ามันจะแบบนึบนับนึบนับใส่แป้งมันเสร็จเราปิดแก๊สได้เลยนะครับ
อ่า แล้วมันจะ
นึบนับนึบนับนึบนับ
นึบนับนึบนับนึบนับกินแล้วนับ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 
โอ้โหหนึ่งกิโลนะคุณดูได้มาเป็นเป็นหม้อเลยนะนี่นะ
มันอ๋อ
น่ากินสุด
ใช้แบบว่าเครื่องแน่นๆ
เครื่องแน่นๆ
ใช้ของดีๆ
ของดีๆ
เน้นสะอาด
สดสะอาดอร่อย
นั่นแหละเวลาคุณขายของนะเคล็ดลับสำคัญที่เอิร์ธอาร์มอยากฝากไว้เลยคือ
อ่า อ่าความสะ
มันไม่ใช่แค่อร่อยนะ
อ่าต้องมีความสะอาด
คุณต้องใช้ของที่มีคุณภาพ
ใช่ครับ
และสะอาด
อ่า
เขาจะได้กลับมาติดใจติดใจกินของเราแล้วเราก็จะขาย
ใช่ ดี
ดีขายดีอ่าแล้วเรามาดูว่าได้แบบนี้ถ้าเราทำขายได้กี่ถ้วยประมาณถ้วยละยี่สิบบาท
อ่า ถ้วยหนึ่ง อ่าหนึ่งกระบวยนะจากใส่เส้นฟรึ้มอย่างเงี้ย
นี่
เอออ่าใส่ใส่เส้นเลยอ่ะ
อันหนึ่งโอ้โห
นี่ โอ้โห
โอ้โหเครื่องแน่นๆนะคุณ
เครื่องแน่นๆนะนี่
คุณเอ้ยแล้วก็ โอ้โหเด้งเด้งดึงดึงโอ้โห
โห
หม้อเบอร์เริ่มเบอร์เทิมนะคอไก่
นี่ นี่ข้อไก่กับไข่เลือดสักสองก้อนอ่าไข่หนึ่งใบ
อ่า อืม
นี่ประมาณนี้นี่เออ
เราจะตักแบบบุฟเฟ่คอไก่ <laughs> เอ
บุฟเฟ่ข้อไก่คุณคุณดูข้อไก่นี้ นี่
อ
ราดลงไปอย่างนี้เลยนี่ใส่ไปอย่างนี้
โอ้โห โอ้โห
นี่
โอ้โหมันหอมเตะจมูกนะแล้วร้อนๆนะ
คุณคุณ โอ้โห โอ้โห
คุณไปจินตนาการโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
แล้วมันเจ้มจนนะผมเรียกได้ว่าเจ้มจน
อ่ะพอดีหมดไม่ได้แจก
ปึ้ม อ่าเดี๋ยวหมดไว้นะแจ้คุณตีให้ตาย
อ่ะเออนี่โรยนี่โอ้โห อืม อืมโห
โอ้โห นี่โหนี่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 เต้าหู้ไข่แล้วคือ
โห ของดีครบเครื่องนะ
ครบเครื่องครบเครื่องเรื่องอร่อย
โอ้ โห
ก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรโบราณลงท้องครับไป
มา
หื
อืม
ม หยุดไหมเหรอ อืม
สุดยอดน้ำซุปกลมกล่อม
แล้วผมบอกเลยว่า ผมคิดถึงตอนกีฬาสี
หืม ทำไมครับ
สามตีเรืออืม
รั่วโอ้โห
ไป
ชิมข้อไก่นี่ว่านุ่มไหม
อืมผมนึก
อ่ะ
อืม
หืม
หยุดไม่ได้แล้วคุณดู
นี่ขนาดไม่ยังไม่ปรุงอ่ะ หืม
อืม อืม
หืม
หน่อยตัวข้อไก่นี่คือแบบ นุ่ม
อืม
อืม อร่อยจริง
ของแท้
อืม ไข่อืม อืม
ผมบอกเลยถ้าใครไปทำขายนะลูกค้าติดใจแน่นอนขายดีขายดี
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
อืม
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 หยุดไม่ได้จริง
อร่อย อร่อยจริงอันเนี้ย โห
เรากินแค่สองถ้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอยากจะแจกให้ได้เยอะที่สุด
เดี๋ยวไม่พอแจก เยอะๆอืม
แล้วผมบอกให้เลยนะว่ากินเข้าไปนะครับสัมผัสแรกเลยคือความอะไรรู้ไหมความหอมความหวานที่มันพอดีพอดี
อืม โห ความหอม พอดีดีมันหวานกลมกล่อมลงตัวมาก
แล้วตัวที่มันชูขึ้นมาเลยคือตัวที่ที่เขาเอาไปผัดอะ
เอาไปผัดอืมกลิ่นมันขึ้นมาเลย
ใส่กับข้อไก่ แล้วยิ่งต้มที่มันนานๆอย่างเงี้ย
โห คอไก่เปื่อย
ผมใช้คำว่าดวบ
ๆดวบเลยนุ่มเลย
ดวบ
อือหือ
ผมบอกให้นะคุณทอดฟันเลย
อืม
เอาไว้ที่บ้าน
เอาไปที่บ้านเลยนะ
กินก๋วยจั๊บดูดนี้คุณทอดฟันที่บ้านแล้วคุณกินแล้วคุณดูดไปบรุบรุบรุบ
อืม อือหือ
โอ้โหหยุดไม่ได้ การค้าการขายอย่างที่เน้นย้ำ
อ่ะ
ใช้ของดี
เขาของดี
แล้วเราคำนวณต้นทุนให้ดี
อ่ะ
ขายได้กำไรลูกค้าพร้อมซื้อนะ
ใช่สดสะอาดอร่อยต้องท่องไว้เสมอ
อืม มันจะขายดีขายดีนะแล้วเราทำไง
ดีขายดีนะโอ้โห โอ้โห
เราก็กินแบบโอ้โห
โอ้ กินจนตะกล้องมองหน้าผมบอกเลย คุณ
อืม
มันเคี้ยวผมบอกเลยนะ
ก็เฮ้ยนะ
มันเคี้ยวนะโอ้โห
โอ้ยคุณดูแล้วที่การก็คือ อืม หลุดไปได้ไส้หมูมาไส้หมูแล้วเป็นไง อืม อืมอืม คอไก่อืมเออเออเออหยุดไม่ได้หยุดมา อือหืออือหือคอไก่ถ้าคุณตุ๋นให้มันไปเปื่อยนะโอ้โหมันดีนักแลแล้วคุณดูเออสดชื่นอ่ะไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะสูตรนี้ผมว่ามันได้จริงๆนะคุณนะเนี่ย อือหือ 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 ตามที่รัวรัวน้ำซุปเข้าไป อือหือ อือหืออือ อือหือ ถูกไหมนะอือหือ อือ ขออนุญาตนะครับจานตัวเองครับ อือหือ
สุดยอดมากผมบอกเลยว่ามันสุดยอด อือหือ อือหือ โอ้โห คุณดู
โอ้โหโอ้โหนี่
โอ้โห โอ้โห
ก๋วยจั๊บน้ำข้นด้วยโบราณมันก็เฮ้ยนะนี่กำลังแพ็คกันนะครับมือเป็นระวงระวิงปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเสร็จแล้วนะครับเราจะทายได้แบบนี้ทั้งหมด
ห้าสิบถุงครับ
ต้นทุนที่เราทำวันนี้คือสี่ร้อยบาทจริงๆสามร้อยแปดสิบแปดบาท
อ่า
แต่เราก็ตีไปเลยว่าสี่ร้อยบาทไม่รวมค่าแก๊สและค่าแรงของพวกเรา
อ่า อ่าอ่า
ถ้าเราไปขายถุงสิบห้าบาทก็ได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทกำไรก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเราผมว่าขนาดนี้ขาย
อ่า ใช่ครับ ยี่สิบบาทกำลังดีครับ
ยี่สิบบาทกำลังดีแล้วเรานำไปขายเนี่ยก็จะได้ห้าสิบถุงก็จะได้
อ่า
หนึ่งพัน บาท
อ่า
ต้นทุนสี่ร้อยบาทได้กำไรหกร้อย เกินเท่าตัว
โอ้โห เกินเท่าตัวนะอ่า
แต่เวลาคุณอย่าลืมว่าเวลาคุณไม่เห็นก๋วยจั๊บคุณบอกขายยี่สิบบาทกำไรเกินเท่าตัวคุณอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่ามันต้องมีค่าแรง
เออ ค่าแรงค่าคนทำอ่า
ค่าแก๊ส แล้วเนี่ยค่าแบบเนี้ยขับรถไปที่ตลาดนัด
อ่า
ต้องเช่าตลาดนัด
เสียค่าที่อีก
ผม เสียค่าที่อีกเพราะฉะนั้นตอนนี้คนไทยต้องช่วยกันทุกอย่าง
อ่า ช่วยกันนะ
ยี่สิบบาทกำลังดีแต่เอิร์ธสดชื่น
อ่ากำลังดี อามันเคี้ยวครับ
จะไม่นำไปขายนะครับจะนำไปแจกฟรี
ฟรีไปครับ
ใครมีที่นอนเก่าฟูกเก่าฟูกขาดนำมาแลกก๋วยจั๊บ
ฟร
ฟรีแต่ถ้าใครบ้านไหนมีสามีไลน์ไอดี
ี เอาฟรีไปสองถุง
ฮันนี่ไม่ใช่นะครับเราจะนั่งอย่างเงี้ยเอาแบบเนี้ยนะไปแจกให้ทั่วหมู่บ้านเลยแล้วเราเจอแล้วเขากำลังสอยมะขามอยู่
ไม่ใช่ครับโอ้โห อ่า ไปแจ้งเขาเลย เออ อ่าสอยมะขามอยู่นะ
เอานี่แจกก๋วยจั๊บ
แจกก๋วยจั๊บ
เอาเขาไปนู้นเลย
ทำเองเลยครับ
อ่านี่ครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
นี่กำลังสอยมะขามทำอะไร
เอาแกะมา
ผมไม่แจกฟรีดีกว่าผมแลกกับมะขามดีกว่า
แลกมะขามได้ไหม
อ่ะได้มะขามนี่เขาหยิบสองถุงผมเอามะขามสองฝักนะ
เออ อ่ามะขามสองฝักอ่า
อ่า โอเค
เออหยิบเลย
อ่า
อันนี้ผมเอาให้เชฟอาร์มชอบกินมะขาม นี่บ้านแรกเราก็ไม่แจกฟรีแล้ว
เอาแลกมะขามนะ
เราแลกมะขามสองฝัก
อ่า
ร่ำรวยนะ
โอ้โห
อ่าขอบคุณครับ
ทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง
เออ อ่าขอบคุณครับ
อ่าร่ำรวยให้ก็ร่ำไรเป็นเงินเป็นทอง
อ่า
แล้วฝากไปให้ในบ้านกี่คนอ่ะไปคนหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไปแจกบ้านอื่นด้วย อ่านะไปก่อนแล้ว
นี่มาแจกเลยได้ถึงที่
แจกก๋วยจั๊บ
แจกถึงที่เลยนะ
แจกก๋วยจั๊บฟรีทำอะไรเนี่ยครับ
แจกแจก
ทำอะไรโอ้ยไม่ลงดีกว่า
แจกจับ
หนึ่ง มีกี่คนล่ะ
ขอให้ทำกิจการร่ำรวยดังๆระเบิดตุ้ม
อ่า
เอ
โอ้โห
อแล้ว
ระเบิดตุ้มเลยนะ
แล้วผมบอกให้ตัวนี้จะไปกับเราด้วย
โอ้โห ไปกับเราด้วยนะ
โอ้โหเฮ้ยคุณดูเออสดชื่นนะครับ
ไม่กลับบ้านด้วย
แล้วผมบอกให้เลยว่าเขาอยากจะไม่รับของฝากแต่อยากจะฝากเรา
ฝากเคี้ยว
ฝากเคี้ยวบ๊ายบายลูกนะลงนะเอาอุ้ยรู้เรื่อง
เออเออไปนะเออรู้เรื่องนะ
อ่ะไปต่อครับไป ทำอะไรครับ สวัสดีครับทำอะไรเก็บกล้วย เอาแลกกับกล้วยดีกว่ามั้งอ่านี่ครับ
อันนี้ครับก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บต้องแจกฟรีทำเอง
ก๋วยจั๊บ
นะ
เออ
เอง
นะทำเอง
เออ
โอ้อุตส่าห์มาแจก
เลย
อยู่ของคนคนละถุง
อ่า
อ่า
กล่องอะไรสามแท้คนดิ
อ่าสาม
อ่า
เออนี่อะไรนี่ขอให้นะทำอะไรจัดการให้มี
อ่าอ่า
อ่
ร่ำรวยสุขภาพ
อ่า
า
แข็งแรง ให้มีโชคมีลาภใหญ่ๆเยอะๆนะ มีงานเยอะๆนะทำอ่ะ
คร
ครับ
เออั
บ
สาธุครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับอ่า
เออทำอะไรก็ประสบสำเร็จทุกอย่างเลยนะ
สดชื่น โอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โหสุดยอดขอบคุณครับอ่าขอบคุณ
เออ เออเออ
อยู่
ครับ
เออ
ผมอยากอยู่ตรงนี้นานๆมันล่มนะ
เออล่มนะ
แล้วผมบอกให้เลยตรงนี้มีกระท้อนนะ
อ่า
เก่าแก่นะต้นนี้กี่ปีนะ
โอ้ยไม่เป็นร้อยแล้วเหรอ
อืม
เนี่ยแล้วมีกระท้อนจริงๆนะ
หวานกินดิ
หวานด้วย
หวาน
หวานเออกระท้อนเก่า
แต่ไม่มีลูกให้กิน
นี่
แก่โอ้ย
เออ
เฮ้ยนี่มีจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะ
ลนหวาน
เนี่ย แล้วผมบอกให้เลย
อันนี้มันเก่า
หล่นเนี่ย
เดี๋ยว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 เอาลูกใหม่ๆวะ
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาลองกินสิไม่ใช่
คือ
เฮ้ยเดี๋ยวกันลูกเออเนี่ยได้
เฮ้ยได้เนี่ย
นี่นี่โอ้โหแลกกระท้อนไปวันนี้
ได้ได้ หวาน
วันนี้แลกกระท้อน
นี่
กระท้อนเก่ามึงเลย
เออ
กระท้อนดีด้วย
บ้านเมื่อกี้เราแลกกับ
แลกก็ข่าววันนี้แลกกระท้อนมา
มะขาม นี่ได้กระท้อน
อ่าแลกกระท้อน
แล้วกระท้อนนี่ต้นไปหลายปีอะ
อ่าต้องเป็นร้อยปี
ไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
ไปก่อนครับผมครับ
เออโชคดีเนอะ
ได้กระท้อนเฉย
แลกกระท้อนนะ
โชคดีเนอะ
ครับ
ทำอะไรก็ขอให้ดีดีทุกอย่างนะ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
ครับขอบคุณครับ
ผมได้กระท้อนผมคุ้มแล้ว
นี่ไง
นี่รถไปไหนผมจะมาหาเอง สวัสดีครับอ่า
อ่านี่แจกก๋วยจั๊บ
เอาอะไรมา
แจกก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บมาฝากครับ
เยอะแยะ เอ๊ะ
เอาจั๊บมาฝาก
เอาก๋วยจั๊บมาฝากเอาไปเลยเอาไปกิน
เอามาทำไมเยอะแยะ
เอาถุงนึงอ่ะคนถุง
คนละถุง ไม่ให้เยอะแยะหรอกเอาไปสองถุง
เอาสองถุงอ่ะแบ่งกันกิน
กินกินพอไหมสองถุงอ่า
เออ
อ่า
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอโศกโรคภัยไม่มีขอให้เจริญเจริญให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่มเย็นเป็นสุขขอโศกโรคไม่มีขอให้อายุมั่นขวัญยืนเจริญเจริญ
โอ
ครับขอบ้คุณคร
นะ
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับ
ขอให้แข็งแรงนะ
เอ้ยมะม่วงให้มันสักสองลูก
อ่ะต่อยมะม่วงโอ้จะให้มะม่วงส่งลูกอีก
อ๋อจะโล แลกกับมะม่วงเหรอ
เออ
มีสิ
มี
ลูกใหญ่เดี๋ยวก่อน
อ๋ออ๋อได้มะม่วง
เออเออรอแลกมะม่วงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสอยเองนะคะให้สอย
ต่อยเองด้วย
อ๋อโอเคใส่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าหัวหน้าทำไมลูกละโล
อ่ะยังดูหน้า นี่
ลูกละโล
นะ
โอ้โห
โอ้โห เสียงตุ๊บตับนะ
ก็เด็ดเอาสิ
นี่คุณดูนี่
เด็ดเอาเลย นี่
อืม
ผมบอกให้เลยนะ
อ่า
วิถีของคนในท้องถิ่นนะ
อ่า
ทำเอาน้ำผมน้ำตาคลอนะวันนี้ผมจะเอาก๋วยจั๊บมาแจกกัน
ใช่ครับ เอาไปปันเขาก็แบ่งปันกลับคืนมา
บ้านแรกเราได้มะขามบ้านที่สองได้กระท้อน
ได้มะขาม กระท้อน
บ้านนี้เขาให้มะม่วงสองลูก
มะม่วงมันหูเป็นมะม่วงมันด้วยโอ้
ผมพูดเลยว่ามีความสุข
ความสุขมาก
มีความสุขสดชื่นจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ไปแจกนะเพราะยายไม่ให้เราไป
ใช่ครับ
นู่นน่ะนู่นน่ะโอ้โห
โอ้
นู่นน่ะ
เออเริ่มเออเทิม
ไลค์กดแชร์ไม่
น่ะ
โอ้คนแล้วก็แชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เฮ้ย เอฟ ซี ผมได้ เอฟ ซี ผมใส่มะม่วงผมกินนะ
อ่า
เออ
โอ้ โหถึงไหมนะ
ไม่ได้เอางั้นไม่เป็นไรเอาแค่นี้แล้วสองลูกกินไม่หมดแล้ว
เออเอาฮะแนวกินอร่อยนะ
ไม่ นี่อร่อยแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมืดไม่ได้กลับนะ
เองตัวส่งๆใส่ที
ไม่ได้กินต่อยไม่ได้ไม่ได้กลับนะผมบอกเลยนะ
นี่ ผมว่าไม่ได้กลับวันนี้ไม่ได้กลับ
นี่นี่เอาเตี้ยๆเนี่ย
น่ะสองลูกติดติดกันเลย
ความสุขที่แท้จริงคืออะไรเนี่ยอาม
ครับ
การให้จริงๆแล้วคนวิถีบ้านนอกเป็นอย่างนี้จริงๆมันมันมีความสุขจริงๆเราเอาแค่ก๋วยจั๊บมาให้
อ่านี่ ใช่ครับโอ้โห ดูรูปนี่
เราได้มะม่วงเขียวใหญ่มา
นี่ เขียวใหญ่
แล้วคนนี้คุณถ่ายนี่ เอฟ ซี เอิร์ธ
นี่คุณดูเอามาเทียบนี่โหเบลเลอร์เลย
ใหญ่
บอกว่ายายเก้าสิบสองแล้วนะ
เก้าสิบสองแล้ว
เก้าสองแล้วโหจะแข็งแรงมากนะ
ยายก็เก้าสิบสองแล้วยายจะจำได้ไหนแล้วสดชื่น
โอ้
โอ้โห
สดชื่นเลยนะโอ้โห
สดชื่นจริงๆแล้วนี่วิถีบ้านนอกเป็นอย่างนี้จริงๆเราเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนกันได้เลย
โอ้ครับ เราก็ได้ของกลับบ้านด้วย
กะว่าจะมาแค่ก๋วยจั๊บ
ได้
ไปก่อนนะครับเลยครับครับ
ขอบคุณครับ
เออเออสาธุเอ้ย
ขอบคุณครับ ครับครับ
ทำราชการให้ทำให้ดีเด่นเลย
อ่า ครับขอบคุณครับ
ครับ นี่นะครับเราจะทำราชการกันแล้ว
อ่า
ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อายุยืนยืนนะ
ครับ
นี่ เออนะครับล้างหน้าแล้วอย่างมะม่วงเข้าตา อ่าเราไปต่อนะครับความสุขจริงๆเรามาปุ๊บเนี่ยคือผมรู้เลยว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรความสุขที่แท้จริงคือการให้ เพราะว่ารักจริงๆรักคือการให้ฉันให้เธออันแน่ให้ครับเราจะมีความสุขที่แท้จริงครับไปครับ สวัสดีครับแจกคือครับฟรีอ่านหนึ่งห่อ
ทำเองกับมือเลย
ขอบคุณครับ
ครับคุณครับ
ให้เจริญเจริญนะเอิร์ธ
อ่าขอบคุณครับอ่าขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครั บ
สดชื่น
สดชื่นอ่าไปก่อนนะ
นี่ท่านแน่ท่านท่านแน่ด้วย
ฮันแน่ ฮันแน่
ท่านแน่ด้วย
อ่านี่อ่ะต่อมา มาแจกก๋วยจั๊บฟรีครับ
จับครับ
อ่า
ทำเองกับมือครับ
อ่า ฮันแน่
ครับ ครับขอบคุณครับ
ไม่ให้เจริญสดชื่นฮันแน่มันเหมือนเหมือนไม่ให้พอนะให้เจริญสดชื่นฮันแน่ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เออ ไปก่อนครับขอบคุณครับ
ไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจกฟรี
อ่า
เนื่องใน
ในวันอยากอะไร
เดี๋ยวนึกก่อนเนื่องในวันอะไร
วันอะไรนึกก่อน
วันนี้เราอยากแจกเนื่องในวันเสาร์
อะไรวันเสาร์วันแห่งการให้
วันแห่งการให้การให้มีอยู่ทุกวันฮันแน่
อ่า มีวันนั้นแหละโอ้
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไปก่อนครับขอบคุณครับ
ไปก่อนครับครับไปก่อนครับ เราบอกแล้วคอนเซปต์เราคือแจกทั้งหมู่บ้าน
อ่ามีอะไร
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า
แจกก๋วยจั๊บฟรีครับ
นี่รู้จำได้
เออ
อ่าน่าน่านี่ครับ
อ่า
ถุงหนึ่งถุง
แจกเลย
อายุมัน ฝันยืนนะครับ
ครับ
ครับ
ขอให้ร่ำให้รวย
อ่า
อ๋อ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขัอแข็งแรงสดชื่น
บ สดชื่น
ไปครับต่อ
ไปต่อไปต่อ
เราจะเข้าไปแจกฟรีคุณเข้าไปเลยซอยนี้
อ่า ซอยนี้เลย
ซอยนี้เลยซอยนี้เดี๋ยวแจกก๋วยจั๊บฟรี
อ่ะ แจกก๋วยจั๊บหน่อยนะ
อ่า
อ่า
โดนหมากัดไหมเนี่ย อ่าหนึ่งถุง
อ่าหนึ่งถุงนะ
ขอให้ร่ำให้รวย
ก็เบอร์
อ่าขอบคุณครับอ่า
อ่านี่นี่นี่เอาบ้านนี้บ้านนี้อ่ะทุกบ้าน
เอาอีกเอาอีก อ่า
แจกก๋วยจั๊บฟรี
อ่าแจกนะ
บ้านนี้มีสองคนเอาไปสองถุงเลย
อ่า
อ่า
อ่าขอบคุณครับ
อ่าใครเราไม่รวยไปก่อนนะนะครับ
อ่า อ่า
ไปต่อไปต่อครับขอให้มีความสุขสดชื่นนะคร
ครับ อ่าขอับคุณครับ
บ
ขอให้โชคดีนะให้หมดไว
อ่า
อ่ะขอโชคดีให้หมดไวๆโอ้โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับก๋วยจั๊บฟรีสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
ครับ โอ้โห
เนื่องในวันเสาร์
เรื่องในวันเสาร์อยากให้
เนื่องในวันเสาร์อันนี้ครับ เอาโอ้โหนี่ สองคน
สองคนเอาสองถุงเลย
อ่า
อ่าครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่านี่
ครับอ่านี่
เยี่ยมเลยนะอ่าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เยี่ยมเลย อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับนี่ก๋วยจั๊บแจกฟรี ครับ
ครับ
อ่ะเราบุกไปเลยนะ
บุกมาเลย
หนทาง
ให้ดูทางเลย
โหดูหนทางจะยาวไกลแค่ไหนเอิร์ธอาร์มเคยวัดไหม
อ่า ไม่หวั่นนะ
อ่ะเราจะไปกันไปเรื่อยๆ
ให้พี่เอถ่ายเส้นทาง
คนไหน เอฟ ซี เอามานี่เร็วโอ้แล้วเดินไม่ทักผมเลย เอฟ ซี อะไรไม่ทักผมเลยอ่ะ อ่ะทีละคนอ่ะเนี่ยทีละคนอ่ะนี่คุณครับไป
อ่า
อ่านี่
คนเลยอ่า
คุณจะฝากร้านเอาถ่ายรูปเดี๋ยวคุณก็ถ่ายก็ได้ คุณขายของคุณจะฝากร้านอะไรเปล่า
นี่ครับ ขอบคุณครับ
อร่อยนะอาร์มทำเองนะแต่ เอฟ ซี ผมอะ เอฟ ซี ผมไม่มา นี่ผมนะครับตอนนี้นะครับเรารอ เอฟ ซี เราเลยอะ
รออยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย เอฟ ซี เราสองคน
เอฟซี นะ
เอฟ ซี เอิร์ธอาร์ม
อ่า
อุ้ยเราต้องเบิ้ลสองถุง
ต้องเบอร์ตรงถูก
โอเคครับ
อ่าขอบคุณครับ
สดชื่นนะ
อ่าชื่อนะอ่ะ นี่
เอาโอเคใครถ่ายรูปมาเลยครับเดี๋ยวกลับแล้ว เอารั่ว
รั่วเหรอ
งั้นรั่วแถมไปเลยสองถุงอ่า
แล้วถูก
ครับ
อ่าขอบคุณครับ
อ่ะเราถ่ายรูปก่อน มีความสุข มีความสุขนะไม่ได้มีความสุข มีเป็นฟาร์ม
อ่า
มีความสุขไหม
มีความสุขมากครับวันนี้
ได้ทำสูตรอาหารที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดได้
อ่า เอาไปต่อยอดเอาไปทำขายได้อ่า
คุณมีเงิน สี่ร้อย
สี่ร้อย
คุณอาจจะหารายได้พิเศษในช่วงโควิดเนี้ย
อ่า จากสี่ จากสี่ร้อยเนี่ยเป็นหนึ่งพันบาท
เป็น หนึ่งพัน บาทได้
อ่าได้เลย
แล้ว ความสุขที่สุดเลยก็คือการที่เราได้ขับรถไปแจกคนเนี่ย
ขับรถเราไปแจก อ่า ใช่ครับ
มันชุ่มชื้นหัวใจ
มันชุ่มชื้นในหัวใจ มีความสุข
มีความสุขมากวันนี้มีความสุขมากสำหรับใครที่อยากจะชมรายการที่มีความสุขความสดชื่นอย่างนี้นะครับ
อ่า ครับ
สามารถติดตามได้ที่
Facebook YouTube Tagple ครับ
search เลยรายการเราตั้งชื่อไปเล่นๆตอนนี้ว่า เอิร์ธอาร์มสูตรอาชีพ
อ่ะ เอิร์ธอาร์มสูตรอาชีพนะ อ่า
แล้วคุณก็จะมีสูตรเอาไปทำอาชีพ
อ่า
แล้วคุณก็ได้ดูตอนท้ายว่าเราก็เอาไปแจกฟรี
อ่า แจกฟรี
อีกหน่อยหมดโควิดเราจะให้เขาชิมด้วยว่ามันเป็นยังไง
อ่าใช่ครับอ่า
อ่ะสำหรับวันนี้ครับ
บ๊ายบายครับ
ไปเลยครับ